สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ระดับจักรพรรดิจะมาเป็นพิธีกรฉากที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ไม่สามารถช่วยให้ผู้ชมเกิดความโกลาหลได้ แต่ในช่วงเวลาต่อมาแสงที่มืดมิดก็ปรากฏขึ้นราวกับแรงกดดันมหาศาลทำให้ผู้ชมเงียบลงอีกครั้ง ข้าคือพิธีกรในการประมูลครั้งนี้ เพราะราชสำนักคำนึงถึงความยุติธรรมและความเที่ยงธรรม การกระทำเล็กๆน้อยๆจะไม่ได้รับอนุญาตให้ปรากฏในการประมูลครั้งใหญ่ครั้งนี้ ผู้ประมูลทุกคนที่เข้าร่วมการประมูล หลังจากการประมูลหากมีสิ่งของใดๆเกิดขึ้น รายการประมูลจะต้องถูกขายและชำระเงินโดยเร็วที่สุด รายงานเท็จใดๆจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงดังนั้น ก่อนเข้าร่วมการประมูล ผู้ประมูลทุกคนจะต้องเตรียมพร้อมและไม่เข้าร่วมอย่างหุนหันพลันแล่น เสียงของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดนั้นต่ำและมั่นคงมันดูเย็นชาและยังมีเจตนาฆ่าเล็กน้อย ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะส่งผลกระทบต่อความกระตือรือร้นของผู้ประมูล ขณะที่ผู้ประมูลที่ทรงอิทธิพลบางคนสงสัยว่าทำไมราชสำนักจึงระงับการประมูลครั้งใหญ่ขนาดนั้นจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดได้ประกาศไปแล้วว่าการประมูลของราชสำนักกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และการประมูลล็อตแรกจะถูกนำมาเสนอ พร้อมกับคำพูดของเขาแสงสว่างในใจกลางห้องประมูลใหญ่ก็มืดลงทันทีและเขารู้สึกเหมือนห้องไม่เห็นนิ้วของตัวเองด้วยซ้ำ ในช่วงเวลาต่อมาแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นตรงกลางของแท่นประมูล และแท่นประมูลก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากด้านล่างภายใต้แสงสีทองที่ส่องสว่าง แสงสีทองสีแดงที่แวววาวก็เบ่งบานด้วยความเจิดจ้าที่แวววาว นั่นคือดอกไม้ขนาดใหญ่นำเสนอดอกไม้สีแดงสีทองขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณครึ่งเมตรรัศมีอันร้อนแรงทำให้บรรยากาศรอบๆบิดเบี้ยวเล็กน้อยทำให้มีสีที่ชวนฝัน ลมหายใจที่แผ่ออกมาจากดอกไม้ใหญ่ดอกนี้อ่อนโยนแต่ก็ร้อนแรงจนเห็นได้ หากเป็นบุคคลที่มีสัมผัสพระเจ้าที่แข็งแกร่งพวกเขาสามารถใช้สัมผัสพระเจ้ารับรู้และพวกเขาจะรู้สึกได้ถึงสัมผัสพระเจ้าของเขาที่ถูกเผาไหม้ เมื่อเห็นเช่นนั้น ความกระตือรือร้นที่เพิ่งถูกจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดระงับเอาไว้ก็ถูกกระตุ้นขึ้นทันทีและเสียงอุทานก็ดังขึ้นแทบจะทีละเสียง จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดไม่หยุดอุทานเหล่านี้ในครั้งนี้ แต่แนะนำด้วยเสียงเรียบๆ นี่คือดอกไม้ทานตะวันนิรันดร์นี่คือสมบัติของแก่นแท้ของดอกทานตะวัน มันมีฐานการฝึกฝนถึงระดับสูงสุดของระดับที่ 11 แต่ในท้ายที่สุดเป็นเพราะมันไม่สามารถที่จะฝ่าขีดจำกัดในการเลื่อนตำแหน่งเป็นจักรพรรดิและมันก็กลายเป็นดอกไม้นิรันดร์นี้ เมื่อมันตายแก่นแท้ดอกไม้ทานตะวันที่แผดเผาจะปรากฏอยู่ที่นี่เสมอ มันคือสิ่งที่ดำรงอยู่ของสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าในธาตุไฟ และแหล่งพลังคุณลักษณะธาตุไฟใดๆ ก็สามารถที่จะสวมใส่มันได้ มันสามารถเพิ่มพลังของธาตุไฟของตัวเองได้มากกว่า 30% ในเวลาเดียวกัน แต่ทว่ามันเป็นของที่ใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้สามารถมีความสามารถของดอกทานตะวันที่ลุกโชนได้1วัน หากคุณลักษณะเข้ากันได้ ก็มีความเป็นไปได้ด้วยซ้ำที่อาณาจักรแห่งความเข้าใจจะมีมัน สำหรับแก่นแท้ดอกไม้ทานตะวันนี้ คือสมบัติที่ไม่เคยสูญหายไปในอดีต และสำหรับการประมูลครั้งใหญ่ครั้งนี้ มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นที่นำมาจัดแสดง การประมูลหลังจากได้รับการอนุมัติพิเศษ จากจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงนอกจากนี้เผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันจะถูกห้าม ไม่ให้เข้าร่วมการประมูลสมบัติชิ้นนี้ขุมพลังข้างต้นเป็นเช่นนี้และโดยธรรมชาติแล้ว ยังมีขุมพลังประเภทไฟอีกมากมายดังนั้นขุมพลังประเภทไฟจึงเป็นหนึ่งในขุมพลังที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอย่างแน่นอน ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ได้ใช้สมบัติดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพื่อกำหนดบรรยากาศให้กับการประมูลครั้งใหญ่ครั้งนี้ เพื่อให้การประมูลครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดบนเวทีเพิ่งจะเงียบลงและคำพูดดังกล่าวก็ออกมาแล้ว ห้อง VIP หมายเลข 10 เหรียญอเมทิส 1,500 เหรียญ มีการประมูลเกิดขึ้นทันทีในเวลาเดียวกันจะต้องมีห้อง VIP มากกว่า 1 ห้อง ที่เสนอราคาในหมายเลข 10 และผู้เสนอราคาอื่นๆมากมายจะต้องเสนอราคาเช่นกัน เหรียญอเมทิส 1,000 เหรียญเป็นราคาที่สูงมากอย่างไม่ต้องสงสัย แต่การแข่งขันครั้งใหญ่เหล่านั้นก็ยังจ่ายได้ แต่ว่าในกระบวนการประมูลในเวลาเดียวกัน เบี้ยประกันภัยนั้นสูงมาก เขาเกรงว่าจะมีแค่ห้อง VIP ที่ 10 เท่านั้น ดังนั้น ราคาอื่นๆจึงไม่มีความหมายและเสนอราคาเพียง 1,500 เท่านั้น คุ้มไหมที่จะซื้อแก่นแท้ดอกทานตะวันในราคา 1,500 เหรียญอเมทิส แน่นอนว่ามันคุ้มค่า สิ่งนี้ไม่สามารถวัดได้ด้วยมูลค่า ภายใต้สถานการณ์ปกติ มันจะไม่เข้าสู่ตลาดเพื่อการหมุนเวียน ดังที่จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดได้กล่าวไว้ สมบัติล้ำค่าที่สุดของเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันนั้นสงวนไว้สำหรับรุ่นน้องของพวกเขาแม้ว่าการประมูลนี้จะล้มเหลวแต่เผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันก็ไม่ต้องรับผิดชอบใช่หรือไม่พวกเขาไม่เหมือนกับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองนั้นอ่อนแอในตัวเองในขณะที่เผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ในจักรวรรดิภูตวิญญาณนี่คือความแตกต่างที่สำคัญดังนั้นจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดจึงเน้นย้ำเพียงว่ารอดนี้สามารถใช้ได้โดยตรงและไม่ต้องรับผิดชอบต่อเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวัน 1,600 คำพูดต่อไปไม่ใช้เวลานานนักการประมูลที่ควรจะแบ่งเป็นหน่วยละ10กลับกลายเป็นหน่วยร้อย การประมูลไม่ได้อยู่ในห้อง VIP แต่เป็นข้อเสนอในสถานที่ประมูลเพื่อความเรียบง่ายและเพื่อปลอดภัยของผู้ประมูล ผู้ประมูลทุกคนที่อยู่นอกห้อง VIP จะแจ้งราคาเท่านั้นไม่ใช่หมายเลขการประมูลแต่ว่าจะมีการบันทึกในห้องประมูลใหญ่เมื่อการประมูลสิ้นสุดลงการประมูลจะถูกส่งไปที่จุดชำระเงินโดยอัตโนมัติ พี่ชายเราต้องใช้มันไหมจินเหมียวเชิญดูกระตือรือร้นที่จะลอง เธอรู้แล้วว่าครอบครัวของเธอในตอนนี้ร่ำรวย ผู้อาวุโสอันดับที่หนึ่งกล่าวอย่างโกรธเคืองว่าพวกเราจะเอามันมาทำอะไรที่นี่เผาตัวเองงั้นเหรอ ถ้าบอกว่าเผ่าพันธุ์ไหนที่ชื่นชอบคุณลักษณะไฟน้อยที่สุดก็เป็นเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองของเรา ในห้อง VIP หมายเลข10มีเผ่าพันธุ์มังกรอยู่และผู้ที่เข้าร่วมการประมูลน่าจะเป็นมังกรไฟที่ดูไม่เคารพต่อเหมยกงเจอ ถังซานยิ้มและกล่าวว่าอย่ากังวล มาดูกันก่อนดีกว่าว่าราคาจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจาก 1,600 ราคาเริ่มไต่ระดับช้าลงโดยหลักแล้วเพียงเพราะการประมูลครั้งแรกนั้นยากเกินไป นี่คือเหรียญอเมทิสต์ไม่ใช่เหรียญธาตุซึ่งเป็นแนวคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เหรียญอเมทิสต์1เหรียญเทียบเท่ากับเหรียญธาตุเกือบ 10,000 เหรียญนอกจากนี้ยังมีเหรียญเทียนโหยอยู่ตรงกลางอีกด้วย เหรียญอเมทิสต์ถือเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ก็ตามแต่ก็ไม่มีเหรียญอเมทิสต์จำนวนเท่าใดที่จะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญอเมทิสต์ 1,000 เหรียญได้อย่างแน่นอนเหรียญทั้งหมดต้องใช้งานได้จริงจึงจะเป็นไปได้ 1,720 ราคาเพิ่มขึ้นอีกครั้งและจำนวนผู้ประมูลก็เริ่มลดลง ในขณะนั้นเองก็มีเสียงดังออกมาจากห้อง VIP บนชั้นสูงสุด 1,800 คนคนนี้ไม่ได้กดปุ่มประมูลด้วยซ้ำแต่กลับยื่นข้อเสนอโดยตรง ด้วยการรับรู้จากจิตวิญญาณถังซานรู้ที่มาของเสียงนี้เมื่อได้ยินเสียงนี้รอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาเนื่องจากผู้ที่พูดประโยคนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ผู้ซึ่งมีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิเทียนโหยครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในอันดับที่3และตอนนี้อยู่ในอันดับที่2จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่การล่มสลายของจักรพรรดิปีศาจคิตัน ฐานะของเขาในจักรวรรดิเทียนหยูก็สูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่การฝึกฝนของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อ่อนแอลงหลังจากถังซานผ่านภัยพิบัติสายฟ้าของเขา อิทธิพลของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะก็ยิ่งมากขึ้น ไม่ต้องพูดถึงว่านี่คือเจ้าแห่งนกฟีนิกซ์ในปัจจุบันของเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์แม้แต่เผ่าพันธุ์มังกรก็ไม่สามารถที่จะเทียบเคียงได้ แม้แต่จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดก็ไม่สามารถที่จะสู้เขาได้ เมื่อได้ยินมาว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟอมตะได้ยื่นการประมูลจริง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความมืด ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ แม้ว่าดอกทานตะวันที่ส่องแสงชั่วนิรันดร์จะดี แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีความหมายต่อการดำรงอยู่ของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะเลย เขตแดนฟีนิกซ์ไฟอมตะของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะเองก็แข็งแกร่งกว่าเขตแดนพระอาทิตย์ที่ส่องแสงในบางแง่มุมด้วยซ้ำ เขตแดนของเขาสามารถเทียบได้กับเขตแดนของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง แต่ในช่วงเวลาต่อมาจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดก็เข้าใจว่าจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะแท้จริงแล้วไม่ต้องการดอกทานตะวันที่ส่องแสงชั่วนิรันดร์นี้ แต่เป็นรุ่นน้องของเขาที่ต้องการเหตุผลหลักในการจัดการประมูลนี้ ไม่ใช่เพื่อการแข่งขันงั้นเหรอ หากเขาต้องการได้อันดับที่ดีขึ้นในการต่อสู้ของจักรพรรดิในการแข่งขัน นอกเหนือจากความแข็งแกร่งของตัวเขาเองแล้ว การเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการประมูลสุดยอดนี้ก็มีความสำคัญมากเช่นกัน ห้อง VIP หมายเลข 10 เหรียญอเมทิส 1,900 เหรียญ ขณะที่ราชาปีศาจแห่งความมืดกำลังคิดที่จะทวนราคาในการเสนอราคาของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะ ห้อง VIP หมายเลข 10 ก็เสนอราคาใหม่แล้ว จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดหรี่ตาลงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำ ตอนนี้เขาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเผ่าพันธุ์มังกรชั่วคราว แต่ในความเป็นจริงแล้ว หลังจากการตายของจักรพรรดิปีศาจคิตตัน เผ่าพันธุ์มังกรไม่เห็นด้วยกับเขาในฐานะหัวหน้าเผ่าพันธุ์มังกรชั่วคราวประการหนึ่งคือ เพราะเขาไม่มีพละกำลังที่แท้จริง และเขาไม่ได้อยู่ในอันดับสูงในจักรวรรดิเทียนโหยและประการที่สองคือ เพราะคุณสมบัติด้านมืดของเขาเอง มังกรส่วนใหญ่เบื่อหน่ายกับคุณสมบัติด้านมืดมากกว่า แน่นอนว่าเขารู้ว่าเผ่าพันธุ์มังกรอยู่ในห้องประมูล VIP หมายเลข 10 ในครั้งนี้ แต่ทว่าเผ่าพันธุ์มังกรที่มาเข้าร่วมในการประมูลไม่เพียงแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเท่านั้น แต่ในบางแง่ยังถือเป็นศัตรูกับเขาด้วยซ้ำ ภายใต้การนำของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่มังกรแสงสู้อันโย กลุ่มนี้ถือเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับการสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองคิตตัน จากมุมมองของเผ่าพันธุ์มังกรจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดควรจะอยู่เคียงข้างพวกเขาเป็นธรรมดาแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ทว่าเมื่อเปรียบเทียบกับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟอมตะแล้วแน่นอนว่าเขาจะยืนอยู่เคียงข้างเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์อย่างแน่นอน เมื่อดูห้อง VIP หมายเลข10และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่เปิดการประมูล นี่ถือเป็นการแข่งขันระหว่างเผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์ปีศาจนกฟีนิกซ์อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟอมตะจะทรงพลังอย่างยิ่งแต่สู้อันอยู่เป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์มังกร และเผ่าพันธุ์มังกรกับเผ่าพันธุ์ปีศาจนกฟีนิกซ์ก็มีความสัมพันธ์ที่แข่งขันกันมาโดยตลอด 2,000 เหรียญเสียงของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะปรากฏขึ้นอีกครั้งราคาของเหรียญอเมทิส 2,000 เหรียญเริ่มเกินมูลค่าของดอกทานตะวันที่ลุกโชนชั่วนิรันดร์ไปแล้วและยังอยู่ในสถานการณ์ที่เผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณดอกทานตะวันไม่ขอวุ่นวาย 2,100 เมื่อเผชิญหน้ากับระดับจักรพรรดิเผ่าพันธุ์มังกรก็ดูมีบรรยากาศมากเช่นกัน ไม่มีการขึ้นราคาเหรียญ10 เหรียญแต่เพิ่มเป็น100 เหรียญในทันทีนี่ยังแสดงให้เห็นถึงมรดกที่เพียงพอของเผ่าพันธุ์มังกรอีกด้วย มังกรเป็นที่รู้จักกันว่าชื่นชอบการสะสมสมบัติดังนั้นพวกเขาจึงถือว่าร่ำรวยมาก 2,200 จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อมตะยังคงเสนอราคาอย่างต่อเนื่อง 2,300 ห้อง VIP หมายเลข10ก็พูดขึ้นอย่างต่อเนื่องและไม่ยอมแพ้ ในเวลานี้ผู้เข้าประมูลคนอื่นๆที่เข้าร่วมการประมูลได้ถอนตัวออกไปแล้วในราคาเท่านี้แม้ว่าพวกเขาจะยังสามารถเข้าร่วมได้แต่พวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมในข้อพิพาทระหว่างมังกรและนกฟีนิกซ์ท้ายสุดแล้วนี่คือการกดขี่ซึ่งกันและกันระหว่างสองเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุด ถังซานซึ่งนั่งอยู่ในห้อง VIP หมายเลข8ขมวดคิ้วเล็กน้อย ดอกทานตะวันชั่วนิรันดร์นี้จะดีไหมแน่นอนว่ามันดีแต่ทว่าการบอกว่าบทบาทของสิ่งนี้ไม่สามารถถูกแทนที่ได้นั้นไม่เพียงพอถังซานเชื่อว่าต้องมีสิ่งที่ดีกว่าในฝ่ายของเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ไฟอมตะแต่ทว่าเมื่อเกิดข้อพิพาทระหว่างเผ่าพันธุ์มังกรกับเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ไม่ใช่เรื่องของเงินอีกต่อไปเป็นไปได้มากที่สมบัติชิ้นนี้จะถูกขายในราคาที่สูงริบลิ่วเพราะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี 2,500 เหรียญการเสนอราคาของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเหรียญอเมทิส 2,500 เหรียญเป็นตัวเลขที่น่ากลัวอยู่บ้าง ห้อง VIP ห้องที่ 10 ตกอยู่ในความเงียบ เหรียญอเมทิส 2,500 เหรียญจะมีการขึ้นราคาอีกหรือไม่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกสายตาของเขายังจับจ้องไปที่ห้อง VIP หมายเลข 10 อีกด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ